สมชายไม่อยู่เฉย
ไปครับ
ช่วยจิตการงานเนี่ย
อ๋อก็ต้อง
สมชายไม่อยู่เฉย
อ๋อครับครับงั้นเข้าก่อนนี้
ชายนี่เอ้ยลูกหลานเขาก็มีมากแสนลำบากจังเลย
ไป
สมชายไม่อยู่เอาตรงนี้ก็ได้
ครับผม
ชายนี่เอ้ยลูกหลานเขาก็มีมาก
แสนลำบากจังเลยสมชายไม่อยู่เฉยช่วยกิจการงานงานหนัก ก็เอางานเบาก็สู้ ชีวิตวัยรุ่นไม่รู้ต้องเลี้ยงดูลูกหลานเรื่องทำมาค้าขายสมชายไม่ยันต้องทำงานแลกเงินเสียจนเกินกำลัง เพื่อเก็บเงิน มาได้ เกินกำลัง ต่อจากกำลัง
ครับ
ทำงานแลกเงินเสียจนเกินกำลัง
นะนะ
ครับ
ค้าขายสมชายไม่ยัน ต้องทำงานแลก
เงิน
เสีย
เสียจนเกินกำลัง เมื่อเก็บเงินมาได้ เอาไว้เลี้ยงหลาน
ยัน ต้องทำงานแลกเงิน
เมื่อ
เสียจนเกินกำลัง
เมื่อเก็บเงินมาได้ เอาไว้เลี้ยงหลานเก็บเงินซื้อบ้านได้หนึ่งหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเก็บงานแรก
เงินเสียจนเกินกำลัง
มาเก็บเงินมาได้เอาไว้เลี้ยงหลาน เก็บเงินซื้อบ้าน ได้หนึ่งหลัง ซื้อวัวหนึ่งโค เพราะรู้กำลังซื้อเกวียนหนึ่งเล่มนั่นก็สตังเต็มอัตราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แต่งเองวันละซื้อเกวียนหนึ่งเล่ม
ที่เดิมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค้าขายสมชายไม่ยัน ต้องทำงานแลกเงินเสียจนเกินกำลัง
มาเก็บเงินมาได้ เอาไว้เลี้ยงหลาน ได้เก็บเงินซื้อบ้าน ได้หนึ่งหลัง ซื้อวัว หนึ่งโค เพราะรู้กำลังซื้อเกวียนหนึ่งเล่มก็หมดสตังค์เต็มอัตรา ด้วยอุปนิสัยฝักใฝ่ธรรมะ เคารพพระรัตนะ รักพระ รักพระ รักพระศาสนารักพระ อะไรวะ ด้วยอุปนิสัยฝักใฝ่ธรรมะเคารพพระรัตนะ รักพระศาสนา รักพระศาสนาอ่ะ
เต็มอัตรา
ด้วยอุปด้วยไหม
ครับผม ได้
หนึ่งคู่เพราะรู้กำลังซื้อเกวียนหนึ่งเล่มก็หมดสตังค์เต็มอัตรา
ด้วยอุปนิสัยฝักใฝ่ธรรมะ เคารพพระ รัตนะ รักพระศาสนา จึงลาญาติผู้ใหญ่ ลาไปบรรพชา ญาติต่างโมทนาแส่ซองสาธุการ ในวัยบรรลุอายุ สิบเก้าปี เงอ เงอ เออ ในวัยบรรลุอายุ สิบเก้าปีด้วยบุญบารมี นั่นมา โอ้ย เอาใหม่ดีกว่าในวัยบรรลุไหม สาธุการต่อจากสาธุการ
ลาญาติผู้ใหญ่ ลาไปบรรพชา ญาติต่างโมทนาแส่ซองสาธุการ
ในวัยบรรลุอายุ สิบเก้าปี ด้วยบุญ บารมี นั่นมาประสานได้เข้าบรรพชาขอสมาอาจารย์ที่วัดบ้านเหนือนั้นจังหวัดร้อยเอ็ด เออเมื่อ แม่ดูสิเนี่ย จังหวัดร้อยเอ็ด
ต่อละเอียดนะครับ
ได้ได้ลองฟังที่มันต่อได้
ขอสมาอาจารย์ที่วัดบ้านเหนือนั้นจังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อ ร้อยเอ็ดขอร้อยเอ็ดมานะจังหวัด สมาอาจารย์ต่อสมาอาจารย์
นั่นมาประสานได้เข้าบรรพชา
ก่อน
สมาอาจารย์
ที่วัดบ้านเหนือนั้นจังหวัดร้อยเอ็ด เออมาวันที่ห้ามิถุนายน ได้เข้าสู่ กุศล อันแสนวิเศษ ตรงกับพศสองสี่แปดเจ็ด เป็นบุตรพระศรีสันเพชรโดยสมบูรณ์เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนจะสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์
เป็นบุตรพระศรีสันเพชรโดยสมบูรณ์
นะจากสมบูรณ์นะ เนอะ
กับพศสองสี่
แปดเจ็ด เป็นบุตรพระศรีสันเพชร โดยสมบูรณ์ เจ้าคณะจังหวัด <coughs> เจ้าคณะจังหวัด
ที่เก่าครับ
เออ
กับพศสองสี่แปดเจ็ด เป็นบุตรพระศรีสันเพชรโดยสมบูรณ์
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเมตตา เป็นพระอุปชาพาสู่นาบุญ เจ้าคุณพระโพธิญาณมุนีมีพระคุณ ผู้เปิดประตูบุญเปิดประตูอบายได้จำพรรษาณวัดป่าสีไพรวัน ได้จำพรรษาเนี่ยตรงไหนเนาะ
คุณพระโพธิญาณมุนีมีพระคุณ ผู้เปิดประตูบุญเปิดประตูอบาย
เดี๋ยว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  ขออีกทีก็ได้ อ่าเจ้าคนว่ามันร้องยืดไป เจ้าคุณพระโพธิญาณมุนีผู้มีพระคุณเนี่ย ผู้เปิดประตู ผู้ที่เปิด
ต่อผู้มีพระคุณนะครับ
อ่า
เป็นพระอุปชา พาโสนาบุญ เจ้าคุณพระโพธิญาณมุนีมีพระคุณ
ผู้ที่มี อ่าอันนั้นนะขออีกที
ประชา พาโสนาบุญ เจ้าคุณพระโพธิญาณมุนีมีพระคุณ
ผู้ที่เปิดประตูบุญ ปิดประตูอบายได้จำพรรษาณวัดป่าสีไพรวัน ฟังกิตติศัพท์หลวงปู่มันใจนั้นมุ่งหมายอยากมาพบหลวงปู่มันพระอรหันต์ในใจ จะอยู่ใกล้ ที่ไหนโอ้โห จะอยู่ใกล้หรือไกลก็ก็ไปได้ละไอ้เหี้ยไม่แต่งเองก็ได้ อยากพบหลวงปู่มั่นพระอรหันต์ในใจจะอยู่ไกลถึงไหน ก็จะไปฝากตัว
ต่ออะไรฮะ
ต่อจากอันนี้น่ะ มันหมายอ่ะ
กิตติศัพท์หลวงปู่มัน ใจนั้นมุ่งหมาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันก็ไม่ต่อเลย เดี๋ยวลองฟังดิ แล้วเวลา
กิตติศัพท์หลวงปู่มัน ใจ นั้นมุ่งหมายอยากมาพบหลวงปู่มันพระอรหันต์ในใจ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ได้บรรดาปัปาที่เพวัน เรติสาบลงปูมันใช่ไหม
ใจ
มามามาขอละใหม่ <coughs> มุ่งหมายเลยนะ อ่า
จำพรรษาณวัดป่าศรีไพรวัน ฟังกิตติศัพท์หลวงปู่มัน
ใจนะมง
ใจนั้น หมาย
อยากพบหลวงปู่มันพระอรหันต์ในใจ จะอยู่ไกลถึงไหน ก็จะไปฝากตัว ชื่อหลวงปู่มันภูริ ทัตโต โอ้ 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 ชื่อหลวงปู่มันภูริทัตโตอ้าวมานะ เอาเอาเอาตั้งแต่แรกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอใกล้แป๊บเดียว
พรรษาณวัดป่าศรีไพรวัน ฟังกิตติศัพท์หลวงปู่มัน ใจนั้นมุ่งหมายอยากพบหลวงปู่มันพระอรหันต์ในใจ จะอยู่ไกลถึงไหน ก็จะไปฝากตัว
ชื่อหลวงปู่มันคอยดีนะ เอาตรงนี้เลยนะ
มันพระอรหันต์ในใจ จะอยู่ไกลถึงไหน ก็จะไปฝากตัว
ชื่อหลวงปู่มันภูริทัตโต โอ้ เงอเออเออ ชื่อหลวงปู่มันภูริทัตโต คงจะสม มโน จะเถิดไว้เหนือหัว สามเณรสมชายตั้งใจไปฝากตัว ท่านหวังจะเป็นเช่นบัวที่พ้นน้ำเบ่ง บานเออเออ เออ เอ นายขอย้อนย้อนฟัง
มันภูริทัต
เนี่ยนะ
ไหน ก็จะไปฝากตัว ชื่อหลวงปู่มันภูริทัตโต โอ้ เง ชื่อหลวงปู่มันภูริทัตโต คงจะสม มโน จะเถิดไว้เหนือหัว สามเณรสมชายตั้งใจไปฝากตัว ท่านหวังจะเป็นเช่นบัวที่พ้นน้ำเบ่ง บาน
เออเตอ เรื่องพวกมัน คงจะสมมโน จะเตอ อ่าขอทีขอทีขอขอจบไปทีขอจบไปหน่อย หลวงหลวงมันภูริทัตโตอ่าภูริทัตโต คงจะสมมโน จะเถิดไว้เหนือหัว อ่า
ต่อเนื้อหัวนะ
เออลอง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 ขอฟัง
โอ้ ชื่อหล
เอาต่อนี่ไหมพ่อ
ให้เราฟังดิฟังดิ
วงปู่มันภูริทัตโต คงจะสม มโน จะเถิดไว้เหนือหัว
อ่า เอาย้ำสองเนี่ยนะ
เอาภูริทัตโตใหม่นะ
เออ
เพราะทัดมันแรงไป
เออ
ครับ ไปครับ
ชื่อหลวงปู่มันภูริทัตโต คงได้สม มโนจะเถิดไว้เหนือหัว สามเณรสมชายตั้งใจไปฝากตัว ท่านหวังจะเป็นเช่นบัวที่พ้นน้ำเบ่ง บานเออ เออเออเออ เออ อืม
น้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปด พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมทาแก้ปวดเมื่อยบวมเคล็ดขัดยอกพกช้ำแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนวดคลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นตึงเส้นเลือดขอดกับน้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปดพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ จันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ สนใจติดต่อได้